อึบ
ครับ
นี่ค่ะ หนังอย่างนี้ต้องตัดออก ถ้าปล่อยเอาไว้มันจะแข็ง พอมันแข็งเวลาน้องใส่รองเท้าน้องก็จะเจ็บ แค่นี้นะ น้องมองไม่เห็นเนาะ เดี๋ยวค่อยไปดูคลิป อันนี้
ได้คอนเทนต์ไหมพี่
อืม เปล่า อันนี้พี่ถ่ายส่งให้น้อง
เวลาตัดนี่เราต้องแช่น้ำไหมครับ
แช่ค่ะ แต่น้องไม่จำเป็นต้องแช่ก็ได้แค่อาบน้ำน้องก็เนื้อพองแล้ว
อ๋อ
เพราะเราเป็นคนเหงื่อออกเท้า มันจะพองง่าย
ถ้าเราแช่น้ำจะดีกว่าใช่ไหมครับ
แช่น้ำมันก็แช่ได้แค่แบบว่าสิบนาที แต่ถ้าเกิดน้องแช่
อืม
แช่มากแล้ว แล้ว แล้วน้องตัดไม่เป็น มันก็จะกลายเป็นหนัง
อืมหนัง
หนังหนาอีก อืม เอาเดี๋ยว
อืม
เห็นไหมเรียบ
อืมผมตัดไม่ได้
อืม อันนี้ก็คือมาแก้ตัดหนังให้เนียน แล้วก็เดี๋ยวหนังขึ้นใหม่มันก็จะไม่เยอะกว่านี้
อืม
จะน้อยลง แต่ห้ามแกะนะ
ครับ
อย่าไปแกะ อย่าไปฉีก มุมข้างนี้จะดูหนา เพราะว่าอาจจะใส่รองเท้าแล้วโดนกด กดมากๆมันก็จะหนา แต่น้องไม่มีอาการคันจี๊ดๆใช่ไหม
ไม่มีเลยครับ
อ๋อ โชคดี
ผมน่าผมน่าจะผมน่าจะไปตัดมากกว่า
เพราะถ้าเกิดน้องมีอาการ อาการคันจี๊ดๆ อันนั้นต้องหาหมอละ อาจจะเป็นโรคผิวหนัง
อืม
อืม
ไม่ไม่มีอาการคัน
เรียบ เห็นไหม เนี่ย
ครับ นิ้วนางอะชอบชอบเป็นดำดำดำเลยครับมันเหมือนมีเล็บงอกขึ้น
เล็บ
แง่งหรือเปล่าผมไม่แน่ใจครับ
เล็บ เล็บ เล็บมุมไหน ถ้าเกิดขอบดำ นิ้วตรงจุดนั้น หนังจะหนา
อืม
เดี๋ยวเถอะ ดูดูหนัง ดูหนัง
อืม แบบเนี่ยตรงนั้นมันเป็นมันเป็นขบนะครับหรือว่ามันเป็นคืออะไรผมไม่แน่ใจ
เราจะรู้สึกแบบ
อืม
แข็งตลอดเวลา
ใช่ครับ ผมก็ไปตัดอยู่ตรงที่ที่นั้นอะ
อืม อืม เรียบดู
อืม
แค่นี้เรียบละ
มันเป็นหนังใช่ไหมครับไม่ใช่เล็บอื่
ใช
ม
เนี่ยเวลาพี่กดอย่างเงี้ยหนูรู้สึกคันไหม
ไม่ครับ ก็เหมือนตัดเล็บธรรมดา
เรียบเลย อืม